สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานะคะเป็นนักศึกษาจากคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขาการจัดการธุรกิจภาคสมทบนะคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาสาขาลำปาง วิชากระบวนการคิดและแก้ไขปัญหาภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2565 ดิฉันนางสาว จิรฐาชยสารค่ะ
ดิฉันนางสาว Maneerat Kudmano ค่ะ
ดิฉันนางสาวจิรพรแก้วใบงามค่ะ
และดิฉันนางสาวสรัญญา คือบุญมาค่ะ
กลุ่มใบเขียวของเราทำโครงการปุ๋ยหมักจากเศษวัชพืชนะคะ ที่มาและก็ความสำคัญนะคะ การเผาเศษวัชพืชในพื้นที่การเกษตรของชุมชนบ้านศรีหมวดเกล้านั้นทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ และมีผลกระทบต่อปัญหาสุขภาพของคนในชุมชนนะคะ ดังนั้นทางกลุ่มจึงนำเศษวัชพืชมาทำเป็นปุ๋ยหมัก
เกิดประโยชน์ ลดการเผาในชุมชน และลดมลพิษทางอากาศค่ะ ผลการดำเนินการนะคะ การทำปุ๋ยหมักนั้นจะเลือกทำในระดับชุมชนเพื่อใช้ในการทำเกษตรกรรมในชุมชน และจำหน่ายโดยเลือกทำปุ๋ยหมักแบบ ไม่กลับกรองนะกลับกรองนะคะ ซึ่งวิธีดังกล่าวการนำซากพืชหรือเศษเหลือจากพืชมาหมักรวมกัน และผ่านกระบวนการย่อยสลายโดยกิจกรรมของจุลินทรีย์ จนเปลี่ยนสภาพไปจากเดิม เป็นวัสดุที่มีลักษณะอ่อนนุ่ม เปื่อยยุ่ยไม่แข็งกระด้าง และมีสีน้ำตาลปนดำค่ะ
ค่ะและปัจจุบันนะคะเกษตรกรเริ่มหันกลับมาลดต้นทุนโดยการทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ สำหรับใช้ในพื้นที่ของตนเองนะคะ แต่ปัญหาที่พบส่วนใหญ่เนี่ยคือจะต้องใช้แรงงานคนจำนวนมาก แล้วก็ใช้เวลานะคะ ซึ่งวิธี เนี้ยเขาจะเป็นวิธีกลับกองปุ๋ยค่ะทุกๆ7วัน เป็นวิธีที่ยุ่งยากแล้วก็ ใช้แรงแบบเยอะอะค่ะ ปัญหาดังกล่าวเขาจะมีการคิดค้นนวัตกรรมในการทำปุ๋ยหมักที่ง่ายและได้ผลดี เรียกนวัตกรรมนี้ว่าวิศวกรรมแม่โจ้1ค่ะ จากคณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ เป็นการทำปุ๋ยแบบไม่พลิกกลับกองนั่นเองค่ะ วิธีการทำนะคะจะมีส่วนผสมแค่2อย่างเองเท่านั้นนะคะ คือเศษพืชแล้วก็มูลสัตว์ค่ะ เราจะใช้ในอัตรา4ส่วนต่อ1ส่วนนะคะ วิธีการทำขั้นแรกนะคะ การขึ้นกองปุ๋ยค่ะ เราจะนำ ฟางข้าว4ส่วน มูลสัตว์1ส่วนนะคะ มาวางสลับกันเป็นชั้นบางๆ สูงชั้นละไม่เกิน10เซนติเมตรค่ะ ประมาณ 15-17 ชั้นนะคะ รดน้ำแต่ละชั้นให้ชื้น แล้วก็ขึ้นกองเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ มีฐานสูง 1.5 เมตร แล้วก็ฐานกว้าง 2.5 เมตร ความยาวกองไม่จำกัดค่ะ แล้วก็สามารถวางกองปุ๋ยไว้ในที่แดดได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่2ค่ะ การดูแลรักษากองปุ๋ยนะคะ ขั้นตอนแรกรดน้ำภายนอกกองปุ๋ยวันละครั้งรดเป็นประจำเลยค่ะ ขั้นตอนที่2เอาไม้แทงกองปุ๋ยทุก10วันนะคะ เพื่อเติมน้ำในรูแล้วก็ปิดรูค่ะ เมื่อครบ60วันแล้วนะคะ กองปุ๋ยก็จะเหลือเพียงแค่1เมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็หยุดให้ความชื้นปุ๋ยค่ะ แล้วก็ทำปุ๋ยให้แห้งค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นเคล็ดลับในการ ทำปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกับกองนะคะ คือเราจะทำเป็น กองเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เพื่อให้จุลินทรีย์ย่อยสลายนะคะ ทำให้เกิดความร้อนภายในกองปุ๋ย แล้วก็อากาศร้อนในกองปุ๋ยนะคะ มีความเบาตัวและจะลอยขึ้น ทำให้อากาศภายนอกนะคะ จะไหลเวียนเข้าไปแทนที่ค่ะทำให้เกิดการย่อยสลายของจุลินทรีย์นะคะ แบบใช้อากาศทำให้ไม่ต้องพลิกกลับกองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหัวใจสำคัญนะคะ ก็คือในการ ทำปุ๋ยหมักนะคะ ต้องมีสัดส่วน ของคาร์บอน ซึ่งได้จาก เศษพืชนะคะ และก็ไนโตรเจนนะคะ ซึ่งได้จากมูลสัตว์นะคะ ที่เหมาะสมในการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นข้อห้ามนะคะ คือห้ามขึ้นเหยียบกองปุ๋ยให้แน่นนะคะ แล้วก็ ห้ามละเลยการดูแลในเรื่องของความชื้นนะคะ แล้วก็ ห้ามวางเศษพืชหนาจนเกินไปค่ะ แล้วก็ ห้ามทำกองปุ๋ยไว้ใต้ต้นไม้นะคะ เพราะว่า ในกลางคืนนะคะ ต้นไม้เนี่ยจะปล่อยความร้อนออกมา ซึ่งเป็นสารคาร์บอนนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ห้ามระบายความร้อนจากกองปุ๋ยค่ะ สรุปผลนะคะ การผลิตปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกลับกองนะคะ ใช้เวลาเพียง 60 วัน ในการทำปุ๋ยนะคะ สามารถผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพสูง ช่วยให้ ประหยัดแรงงานและเวลานะคะ ปรับสภาพดิน บำรุงดิน แล้วก็เร่งการเติบโตของพืชอีกด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับประโยชน์นะคะของปุ๋ยหมัก ค่ะสำหรับประโยชน์นะคะของการผลิตปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองนะคะ คือ1นะคะลดการเผาฟางข้าวตอซัง แล้วก็ลดปัญหาหมอกควันในชุมชนค่ะ2นะคะเป็นการลดต้นทุนในการผลิต แล้วก็ลดการใช้ปุ๋ยเคมีค่ะ3เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินค่ะ ค่ะสำหรับการทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองนั้นนะคะ สามารถทำในพื้นที่ที่จำกัดในระดับครัวเรือนได้นะคะ เช่นการทำปุ๋ยหมัก ในกระมังนะคะ การทำปุ๋ยหมักในตะกร้า ในเข่ง หรือในตาข่ายค่ะ และนี่นะคะคือผลิตภัณฑ์ที่เราได้นะคะ จากปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกอง สูตรวิศวกรรมแม่โจ้ค่ะ ตาใบเขียวนะคะ ผลิตโดยชุมชนบ้านสีหมวดเก้าค่ะ ในคุณประโยชน์ของปุ๋ยหมัก ตาใบเขียวนะคะ ก็บำรุงดินนะคะ พืชโตไวแข็งแรงบำรุงต้นใบดอกและผลค่ะสำหรับส่วนผสมหลักนะคะ ก็จะเป็น เศษพืชแล้วก็มูลสัตว์ค่ะ สำหรับวิธีการใช้ปุ๋ยหมักนะคะ ก็คือ 1. ใช้ในการเตรียมดินปลูกหรือดินทั่วไปนะคะ ในอัตรา 4 ส่วน ต่อปุ๋ยหมัก 1 ส่วนค่ะ 2 นะคะ สามารถใช้ในแปลงปลูกโดยการโรยหรือฝังดินประมาณครึ่งถึง 1 กิโลกรัมต่อพื้นที่ 1 ตารางเมตรค่ะ แล้วก็เมื่อใบเริ่มโตแล้วนะคะ ใส่ต้นละ 1 กำมือคว่ำทุก 7-10 วันค่ะ และสามารถใช้ในไม้กระถางนะคะ โดยโรยหรือฝังดินประมาณ 1-3 ช้อนโต๊ะทุก 7-15 วันค่ะ และสามารถใช้ในไม้ยืนต้นได้นะคะ โดยการโรยหรือฝังดินรอบพุ่มประมาณ 1-3 กิโลกรัมทุก 3-4 เดือนค่ะ วิธีการเก็บรักษานะคะ เราควรเก็บรักษาในที่ร่มนะคะ หลีกเลี่ยงการโดนแสงแดดค่ะ ในนี้ก็จะมีปริมาณสุทธิทั้งหมด 1 กิโลกรัมนะคะ เราตั้งราคาขายไว้ที่ถุงละ 20 บาทค่ะ โดยผลิตภัณฑ์นี้นะคะ สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน และสามารถลดการใช้ปุ๋ยเคมีในเกษตรกรรมของบ้านสีหมดเก้าได้ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ